สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิมารีวิว ถนนจากอำเภอเปือยน้อย ไปอำเภอหนองสองห้องนะครับตอนนี้ Winya อยู่หน้าโรงเรียน บ้านหนองแวงยาวนะครับเนาะตำบลดอนดู อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะครับเนาะ ออกจากเปือยน้อยมานะพี่น้องเนาะมุ่งหน้าไปอำเภอหนองสองห้อง ก็เริ่มคลิปจากหน้าโรงเรียนนี่แหละครับหน้าโรงเรียนนี่เลยเนาะอ้าวคอยติดตามเบิ่งพี่น้องเนาะขนมสิกระเจ้าสิเป็นจังไดแน่นะครับเนาะ ตามไปเบิ้งนี่นะครับกำลังมุ่งหน้าไปอำเภอหนองสองห้องเนาะ ออกจากอำเภอเปือยน้อยมานะครับ ออกเส้นหลัง หลังอำเภอ หลังอำเภอเพิ่นเนาะ ตรงหน้าอำเภอบ่แม่นหลังอำเภอตรงหน้าอำเภอเพิ่น เนาะหน้าตรงหน้าอำเภอเปือยน้อยนะครับออกมาเลาะหมู่บ้านออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็ถนนช่วงนั้นก็ยังบ่ดีนะครับก็ยังเป็นหลุมเป็นบ่อถนนพาชาวบ้านมาเนาะ ถนนพาหมู่บ้านยังมาเรื่อยๆพอมาถึงถนนเส้นนี้แล้ว ปิ๊บเลยพี่น้องไม่เอี่ยมเลยเนาะ ตรงบ้าน คู่บ้านดงดูนี่แหละ บ้านดงคู่นี่แหละดอนดูนี่แหละ นะครับ งามเปียบเลยบ้านนี้ สิมุ่งหน้าไปอำเภอหนองสองห้องนะครับเนาะเดี๋ยวพา เอฟ ซี ไป ชมรีวิว ถนน จากเปือยน้อยไปอำเภอหนองสองห้องนะครับเนาะไปลุยไปเบิ่งครับ พาชมถนนหรือรีวิวถนนจากเปือยน้อยไปอำเภอหนองสองห้องเด้อครับเด้อนี่ผ่านหมู่บ้านมาเรื่อยๆผ่านบ้านดอนดูมานะครับนี่เนาะ ลักษณะเขาเจ้าโอ้เขาเจ้าขายของข้างทางถนนเขาเจ้าก็ไม่เยี่ยมเลย ผ่าน ที่ว่าการนะครับที่ว่าการ องค์การบริหารส่วนตำบลดอนดูนะครับผ่านตรงนั้นมาหันเลยครับ บ้านดอนดูนี่ครับนี่บ้านดอนดูเลยเบาซื้อดอกเนาะ เริ่มคลิปมาจากบ้านดอนดูนะครับเนาะ บ้านดอนดูนะครับ ยาวอาดลาดไปโลด โอ้วิวเขาเจ้างามแต่ครับข้างขวามือเห็นปะทาง เป็นภูเขาเลยเป็นภูเขางามนะครับเนาะ โอ้เขาเจ้าเฮ็ดถนนใหม่พี่น้องเนี่ยเบิ่งดูกำลังสิต่อเติมเฮ็ดหยังต่างๆเนาะตีเส้นถนน เหลี่ยมเลยนะครับเนาะ สิแหละครับขันบ่มาก็บ่ฮู้อีหลีเนาะขันมาแล้วก็สิได้ฮู้เส้นทาง บ้านเขาเจ้าอำเภอเขาเจ้าตำบลเขาเจ้า ตำบล เขาเจ้าเป็นจังไดแน่อำเภอเขาเจ้าเป็นจังไดแน่นะครับ Winya พาเที่ยวพาไปชมไปเบิ่งนะครับเนาะ จะได้ทราบได้ฮู้นะครับเนาะคือ ถนนคือกัน คัน Winya บ่มาหรือ เอฟ ซี บ่แนะนำมาก็บ่เห็นบ่ฮู้นะครับ ก็ขอบคุญขอบคุณทุกท่านนะครับ เอฟ ซี หลายๆท่าน ครับที่ให้กำลังแรงใจ Winya และติดตาม Winya นะคอมเมนต์กันมาตลอดนะครับเนาะ ชมกันมาตลอดอยากให้ไปเที่ยวไสแน่สิเนาะโอ้ถนนเจ้างามครับพี่น้องเอ้ย จังได๋อยู่ในป่าใน ดงป่านี่ก็ถนนเขาเจ้าก็ยังงามอยู่พี่น้องขึ้นเบิ่งกันแล้วกันเนาะ ครับ ความเจริญ ไม่ปราณีใครถ้า เราช่วยกันพัฒนานะครับเนาะ เสร็จละช่วยกันเบิ่งช่วยกันแย่งพัฒนาก็ความงามก็เจริญในหมู่บ้านนะครับเนาะ นี่ขนาดถนนไปให้ไปหน้าไปสวนได้นี่ ยังงามซ้ำนี่ โอ้ย อ่อนซ้อนหลายเนาะอ่อนซ้อนหลาย ครับเนาะ จากอำเภอเปือยน้อยออกมา ตรงหน้าอำเภอเพิ่นเนาะ Winya ออกเส้นนั้นมานะครับเนาะ ออกอำเภอเปือยน้อยออกมาจาก หน้าอำเภอเพิ่นน่ะตรงมาเรื่อยๆเลยมาทาง บ้านดอนดูพี่ละมาดอนดูพี่ละนะครับเนาะ ก็รู้สึกว่าทางบ่ดีแน่ทางในหมู่บ้านเขาเจ้านะครับเนาะ ผ่านมาหันนะครับ ออกมา ดอนดูนี่แหละดอนดู นะครับ ออกมาโรงเรียนดอนดูมาหันละ ถนนงามมาตลอดครับดีตลอดเลย ทาง เอฟ ซี เห็นนะครับเนาะงามปึ๊บเลย โอ้เนาะ มามาเที่ยวสิก็ดีเด้อพี่น้องมาเห็นเนาะไปเห็นเส้นทาง แล้วก็ไร่นาไร่สวนเขาเจ้าเนาะ เป็นจั่งใดแน่สิเนาะ ก็รู้สึกว่ามันดีครับได้เห็นเนาะได้มาเห็นเนาะครับเนาะ คัน Winya บ่มาก็บ่เห็นแล้วนี่เห็นบ่ พอฮอดมื้อนี้เขาเจ้าก็ยังขยายถนนบ่เฮ็ดเฮ็ดคลองน้ำพี่น้อง คลองระบายน้ำเด้นี่ เห็นบ่เขาเจ้าก็มีโครงการคลองระบายน้ำหมายถึงว่า คันฝนตกหลายฝนตกแห้ง คลองเอ้า เป็นคลื่นเลยพี่น้องเห็นบ่นี่ เฮ็ดเป็นแบบ โอ้ แสดงว่าเขาเจ้าสิยกถนนขึ้นให้ให้ท่วม ให้ท่วมตรงนี้นะครับเนาะซ่อมเบิ่งได้นี่เห็นบ่นี่ โอ้ยกถนนให้ขึ้นได้เขาเจ้าสิยก ยกร่องน้ำให้สูง เออแม่นพี่น้องสิยกยกร่องน้ำให้สูงก็ ก็ไอ้ เออนี่เทปูนมาแล้วนี่เด้เทคอนกรีตมาแล้วนี่เห็นบ่ ก็คือ ถนนนี่มันสิต่ำกว่าบ้านผมว่าเนาะครับสังเกตตอนที่ขี่มาใหม่เห็นบ่ บ้านอีหยังน้อเด้ครับหม่องหม่องบ้านอีหยังน้อนี่ เดี๋ยวอ่านเบิ่งบ้านเขาเจ้ากันเนาะ บ้านหยัง Winya เห็นว่างั้นนี่นึกออกแล้วครับร่องอ๋อแล้วเห็นบ่ก็คือยกคลองน้ำให้มันสูงกว่า ขึ้นมาก็ถนนแล้วเถอะถมถนนขึ้นมา ให้สูงกว่าอ่าบ้านเขาเจ้านะครับเนาะ เห็นว่าคือคือน้ำสิ สิไหลลงมาคลองต่อไปนะครับเนาะ ครับ อืมกำลังก่อสร้างเรื่อยๆอยู่ครับพี่น้องกำลังก่อสร้างเห็นบ่ กำลังเฮ็ดอยู่ บ้านอีหยังน้อนะครับบ้านอีหยังบ่ฮู้ครับป้ายบ้านเขาเจ้าอยู่ไสบ่ทันเห็นนะครับเนาะ ที่คอนกรีตพี่น้อง ที่บ้านยังงงอยู่ว่าเอ๊ะเป็นยังยกข้องสูงแท้ที่ไหนใดเขาเจ้า ยกข้องขึ้นมาให้สูงก็ ก็หมู่บ้านเพราะว่าให้น้ำมันไหลลงมาเนาะครับลงมาในคลองแล้วเฮ็ดถนนขึ้นมาให้ท่อท่อฟุตบาทเนาะ ท่อไอ้ ท่อระบายน้ำบานน้ำก็สิไหลลงในท่อนั่นโอ้เข้าใจแล้วครับ เทคอนกรีตนะครับเด้อถนนเทคอนกรีตเลย ถนนผ่านหมู่บ้านมาเรื่อยๆครับหลายหมู่บ้านแล้ว สองสาม หมู่บ้านแล้วเนาะ ครับ อืมนี่เลยมาฮอดไสแน่ เบิ่งป้ายช่องบอกทาง อำเภอเปือยน้อยนี่เห็นบ่ครับที่ Winya มาอำเภอเปือยน้อยนาเชือกเอ้าอำเภอนาเชือกอยู่ไสอำเภอนาเชือกบ้านนี่ เออ Winya ก็เคยลืมนึกไปอำเภอนาเชือกอยู่ไส นะครับ อำเภอนาเชือกเพิ่นว่า อยู่ไสเนาะอำเภอนาเชือกบ้าน Winya คือบ่เข้าใจ อำเภอนาเชือกเพิ่นว่า อืมหรือบ้านนาเชือกบ้านนาเชือกเนาะ นี่แม่ขนุนเขาเจ้ามองบ้านเขาเจ้านี่เทคอนกรีตเป็นบ่พี่น้อง สุดนี่เลยบ้านมาลงสุดปึ๊ดนี่เลย เนี่ยเห็นบ่ เป็นถนน เป็นถนน นะครับเนาะ ถนน โอ้ลาดยางเปียบบานพี่น้อง ในหมู่บ้านเขาเจ้าแสดงหมู่บ้านเขาเจ้ามันเตี้ย น้ำมาสีท่วมนะครับท่วมในหมู่บ้านเขาเจ้าสิ น้ำสิไหลบ่สะดวกนะครับเนาะเขาเจ้าก็เลยยกเป็นคอนกรีต พอเลยออกกันมาเป็นจังไดพี่น้อง ลาดยางฟิบ เหลี่ยมม่องๆ โอ้ แล้วก็เอาซ่อนนำเขาเจ้าความพัฒนาความเจริญนะครับเนาะ ครับ สุดยอดครับเนาะ นี่แหละงบประมาณดึงออกมาพัฒนาบ้านเมืองนะครับเนาะ ดีหลายดีหลาย เห็นแล้วก็โอ้ยความเจริญเข้ามาแล้วก็ นะครับ ทางดีเปียบเลยพี่น้องเห็นปะ ผู้ใดใส่ความเร็ว มาโลดนักบิดทั้งหลายมาแบบนี้ <laughs> อาลาเลยครับทาง ขนาดทางพาให้พาหน้ามาได้นี่เนี่ย ซ้ายมือก็มีธงหน้าเห็นบ่ครับ หัวมือก็เป็นธงหน้าบางอย่าง อืม สุดยอดสุดยอด นะครับเนาะถนน <coughs> โอ้ยดีครับพี่น้องทางเจ้าเนาะ เหลี่ยม ห้วยบงเพิ่นว่า นะครับมันก็เป็นทางน้ำหมู่บ้านนะครับเด้อตรงนี้ ทางเส้นนี้ออกจากอำเภอเปือยน้อยออกมาเนาะ แล่นยาวมาตลอดเลยครับ Winya ใส่ถนนเส้น บ่มีหมายเลขเลขถนนนะครับ Winya บ่เห็น ผ่านหน้าอำเภอเปือยน้อยออกมานะครับแล่นมาเรื่อยๆ มาทะลุ อ่าองค์การบริหารส่วนตำบลอำเภอ ดอนดูนะครับตรงนั้นเลยนะครับเนาะ อาลาดอาลาดนะครับ โอ้ทางดีแท้พี่น้องเอ้ย นี่ขนาดผ่านหมู่บ้านเขาเจ้าเด้นี่นี่ก็หมู่บ้านนะครับเห็นบ่ ผ่านหมู่บ้านมาเลยมาผ่านหน้าโรงเรียน ผ่านหน้าโรงเรียนกรุง เนาะ หนองกรุงนี่ยังไงนะครับเนาะ อืม อาลาดมานี่เลยอาลาดมานี่เลยนี่ บอกพี่น้อง พา เอฟ ซี มาชมรีวิวถนน เปือยน้อย มาหนองสองห้องเนาะอำเภอหนองสองห้องนะครับเนาะ ครับ บ่สิมันเข้าตัวอำเภอแล้วบ่น้อนี่เดี๋ยวเบิ่งกันครับตอนนี้ Winya อยู่โค้ง โรงพยาบาลเสริมสุขภาพตำบล หนองสองห้องนี่เนาะอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะครับ โรง แหวงเลือกตั้งนะครับเนาะสุขภาพ ครับอยู่อยู่นี่แหละครับอยู่ตรงนี้เลยทางตรงนี้แหละครับเนาะ ไปจังใดแน่เดี๋ยวเขาเบิ่งครับอำเภอหนองสองห้องไปจังใด คือว่าอำเภอหนองสองห้อง นะครับ โอ้ถนนเขาเจ้างามตลอดนะครับเนาะมันดีตลอด นะครับ Winya เลี้ยวเลี้ยวซ้ายออกมาเลยครับเด้อตรง หน้าโรงพยาบาลหน้า โรงงานโรง สุขภาพมันเนาะเนาะครับผม เห็นไหมครับจากดงดูมาดอนดูมาหนทางเจ้าดีตลอดได้เห็นไหมครับ ถึงว่า อยู่ในชนบทก็จริง อยู่ออกมานอกๆเมืองก็จริงก็ยังความเจริญก็ยัง เอามาเห็นอยู่แม่นบ่ครับเนาะ นะครับไฮ่นาเขาเจ้าก็ เนี่ยขนาดถนนผ่านไฮ่ผ่านนานี่ครับเนี่ยผ่านเนี่ยเนี่ยงานหน้าเนี่ยเขาเจ้าเนี่ยเห็นบ่เขาเจ้าไถไว้แดงยี่ครึ่งอยู่นี่ เพื่อไถรองรับ หน้าฝนนะครับฝนมาฮอดเขาเจ้าก็สิ เฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับเนาะถนนเขาเจ้ายังดีขนาดนี้โอ้เนาะครับ มันจะดีใจนะครับเนาะถนนทางเขาเจ้า เหลี่ยมมิลิ เบิ่งตามภาพเด้อครับเด้อตามภาพตามคลิปนี่นะ ที่ Winya ถ่ายเบิ่งนะตาถนนเขาเจ้า สวยงามขนาดไหนเนาะยังสวยงามอลามชามเนี่ยนะครับ หมองในเขตโรงเรียนเขาเจ้าเขียนไปบ่งบอกเข้าดอกแล้วก็ตีเส้นต่างๆไว้ป้ายมีโรงเรียนนะสิเนาะ ครับ โอ้ยเบิ่งพี่น้องเอ้ย ตรงโค้งแน่เขาเจ้าก็ห้ามแซงห้ามหยังนะครับเนาะ ใส่ รถใส่ถนนตามกฎจราจรก็ ความปลอดภัยก็เกิดขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ผมว่าก็ถือว่าดี ว่ามันถนนดีเลี่ยมแล้วก็เหยียบเอาเหยียบเอาอย่างเดียวนะครับ มันบ่แม่นนะครับเนาะ ครับ เนี่ยทางเจ้ายาวอลาดลาดเลยนะครับ เอาใส่รถถนนก็อ่านเบิ่งป้ายต่างๆนะครับเนาะเห็นป้ายต่างๆบอกต่างๆก็เอาก็ตามนั้นนะครับเนาะ เขาเจ้าสร้างมาโดนเลยพี่น้องสังเกตว่าทางเขาเจ้านี่ ห้อยตีเส้นตีหยังจนว่าเก่าแล้วแสดงว่าเขาเจ้า พัฒนาถนนหนทางเนี่ยดีขนาดเลยเนาะครับเนาะ แถวบ้านโนนสว่างนี่ครับเนาะผ่านหน้าบ้านโนนสว่างมาเนาะครับเนาะ เขาเจ้าก็เลี้ยงงัวเลี้ยงหยังเด้ครับเห็นบ่นี่ ทำฟังน้ำหยังนี่เลี้ยงงัวเลี้ยงหยังเนาะครับเนาะ มีห้วยมีบึงมีหนองสำหรับพี่น้องนี่มีคลองเด้ข้างหน้านี่ คลองหยังบุเนาะ อืมมีน้ำนะครับเนาะ น้ำก็มี เห็นบ่ครับทางเขาเจ้าก็ถือว่า บ่ขี้ร้ายนะครับเนาะทางก็ดีตลอดเลย ครับ เป็นทางสวนเลนนะครับแลนสวนเลนอยู่นะครับเนาะเขาเจ้าเลี้ยงงัวเลี้ยง ควายหลายแท้เนาะแถวนี้เนาะเขาเจ้าเลี้ยงงัวเนาะ ครับผม ใกล้สิเข้าอำเภอแล้วมั้งผมว่านี่เนาะ ครับ คลิปนี้ก็คือพามาชมรีวิวถนนจากอำเภอเปือยน้อยมาอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะครับเด้อ เพราะว่ามันก็สิเข้ากับใกล้ๆตัวอำเภอละซ่อมเบิ่งนี่ครับ ใกล้ๆแล้วล่ะซ่อมเบิ่งเนาะ ซ่อมเบิ่งอยู่เด้อนี่ ถนนเส้นนี้ นะครับเนาะ ก็มีตรงออกจากเปือยน้อยออกมาเลยหน้าอำเภอเปือยน้อยออกมา ตามหมู่บ้านน่ะถนนบ่ดีเด้อพี่น้องเด้อบ่ดีปานใดเนาะ พอออกมาจาก องค์การบริหารส่วน ตำบลดอนดูออกมาน่ะดีมาตลอดนะครับเนาะ ครับ ครับผมว่ามันสิเข้าเขตแล้วล่ะครับเนาะสิเข้าเขตอำเภอหนองสองห้องแล้วนะพี่น้อง เนาะ เนี่ยทางดีตลอดพี่น้องเนาะดีตลอด นะครับ ดีตลอดเลย อืมนี่แหละผมว่าสิ อ่าฮอดเดี๋ยวละเนาะอำเภอหนองสองห้องนะครับเนาะ ครับเอาสั้นละพี่น้องมาสิยาวเดี๋ยว Winya จะพาไป ชมตลาดอ่าตลาดหนองสองห้องกันเนาะครับเนาะ ก็เป็นจังใดแน่เดี๋ยวค่อยว่ากันมัน ตลาดเขาเจ้าสิเป็นจังใดแน่นะครับเนาะอำเภอพลออกขวามือ อำเภอนาโพออกซ้ายมือนะครับเนาะ ครับอันนี้ละตัวตัวตลาดหนองสองห้องเนาะผมว่าเนาะครับ มันสิแม่นบ่ได้เวลาคิดว่าแม่นอยู่ดอกเดี๋ยวค่อยติดตามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ สิเป็นจังใดแน่ นะครับ ย้ายศอกซ้ายมือไปเบิ่งกันแมนบ่นะครับเนาะ ตรงนี้มือไฟแดงด้วยนี่ นี่นะแสดงให้เจ้าว่าเทศบาลตำบลหนองสองห้องนี่เนาะเข้าไปทางนี้แล้วนะครับเนาะ เอาสลับเนาะพี่น้องเนาะสิยาวเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้า Winya จะพาเที่ยวในตัวอำเภอหนองสองห้องเนาะครับเนาะคลิปนี้ก็เข้ามาสวัสดีเด้อครับ